โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้พี่เหนียวไก่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมว่าอะไรอยู่ต่อหน้าเรา นั่นก็คือ CMD ของพี่เหนียวไก่นั่นเองซึ่ง CMD ตัวนี้มันเป็น CMD ตัวแรกที่เราคิดค้นขึ้นมานะในส่วนของฟังก์ชันนะเพื่อนนะ CMD ตัวนี้มีทั้งไม้และทั้งมีดเลยนะในส่วนของไม้เนี่ยคือผมแนะนำตัวไม้เพราะว่าไม้เนี่ยไม่ว่าเพื่อนๆจะไม้คีเท่าไหร่ก็แล้วแต่จะคีสิบเปอร์เซ็นต์หรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ CMD ตัวนี้จะปรับให้ไม้ของเพื่อนๆคีไปทันทีเลยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายเลยคือตีหัวยังไงเม็ดเดียวก็แตกแน่นอนนะคือแบบ frame frame ต่ำแค่ไหนหัวตีหัวยังไงเม็ดเดียวก็แตกมาไม่เกินสองเม็ดอะเป้งเป้งตายแน่นอนเพื่อนมาเดี๋ยวเราเล่นกันให้ดูเบื้องต้นกันเลยว่ากดสตาร์ทไปไปเองโปรแกรมของเราจะเป็นแบบว่า run ทีเดียวติดเลยนะเพื่อนนะไปเดี๋ยวเราไปหาเซิร์ฟเล่นเซิร์ฟเลื้อนกันเลยดีกว่า
A few moments later.
ไม้บวกสองมันแจกไม้บวกสองหรอวะ ไม้ภูบวกสองขี้หกสิบเปอร์เซ็นต์นะโถมันจะไปขี้อะไรหกสิบเปอร์เซ็นต์ไอ้เหี้ย แต่ไม่เป็นไรเรามี CMD ของ Step Galaxy อยู่นะมันเอาง่ายคือ Step จักรวาลอย่างนี้นะ พูดเลยแบบจักรวาลไหม
เมื่อกี้เสียงดังอะไรนะ
Galaxy Store เพื่อนมึงรู้จักปะ
เออเคยเห็นอยู่เพื่อนใน TikTok
มึงจะเคยเห็นได้ยังไงเพื่อนกูยังไม่ได้เอ่อโปรโมทอะไรเลยเลยมึงมึงเคยเห็นได้ยังไง มึงนี่มันมั่วจริงๆเลยนะ แต่ไม่เป็นไรเพื่อนมึงจะเป็นคนแรก
เฮ้ยเข้าใจเพื่อน
มึงจะได้ยินชื่อ Galaxy เป็นคนแรกเพื่อนแล้วมึงจำเอาไว้ว่า Galaxy มึงจะอยู่ในคลิปแรก
เย่ กูคือคนแรก
ปั๊บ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  ไม่เพื่อน โดน
ไม้มึงเหมือนขี้ร้อยเลยนะเพื่อนนะ
เฮ้ยนี่มันสู้เอ้ยเอ้ยไม่งั้นกูตาย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บข้อดีของ CMD เราเลยนะเพื่อนนะหลักๆคือแบบหัวไม่ลอยไม่จมแล้วก็ ฮะ ไอสัตว์นี่อีโมคิวเหี้ยกูกำขี้ขวาแน่นปักอยู่เอาเป็นว่าถ้าเกิดเพื่อนๆ run CMD ของเราเข้าไปเนี่ยคือไม้เพื่อนๆจากขี้เน่าๆจะกลายเป็นขี้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ฟรีข้อดีของมันคือหัวไม่จมไม่ลอยแล้วก็ต้องตีเต็มๆหัวเท่านั้นเหมือนแบบเหมือนไม้ขี้ร้อยปกติเลยเพื่อนแค่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ขี้เท่านั้นเอง เป้ง เป้งนะ
ฮัลโหลไอ้เหี้ย ฮ่าฮ่าฮ่า
โดน
กูก็ภูมิใจอะสูงกว่าหมากูก็ภูมิใจอะสูงกว่ามึงด้วย
โดนอีก โดนกูลืมหมดนะพวกสตรีเนี่ยโดนกูลืมหมดนะ เฮ้ย มันเสียงเฮี้ยอะไรวะตอแหล เสียงไม้หรือเสียงมึงวะ โอ้ตาย
ยัดเลย